มาจ้ะ คลิปยาวคักจ้ะ ผู้ใดมาเก็บเห็ดมาทางนี้เด้อจ้า เก็บนำกัน หลายหลายจนได้ต่อ EP 2 เลย เก็บเห็ดก็ได้ เก็บหม่องเดียว หลายแฮง โอ้ย เสียดายเนาะ อันมันเหี่ยวนี่ เสียงนก ดอกนี้ก็ต้องเฒ่า เอ้า นี่ติ โอ้ เฒ่าแล้ว แก่แล้ว กำลังเป็นไข่อยู่นี่ เอ้า บ้าน ป๊าด หลายคักหลายนี่ อ๋อ พี่น้อง พี่จ้า ดอกใหญ่เลย อันนี้เป็นไข่อยู่ ไว้มื้อรุ่นค่อยมาเก็บ พี่น้อง ดอกหนึ่ง ว้าว ดอกใหญ่ๆ พุ้นนะ พุ้นนะ แกงหวานๆ แต่ละดอก ฮ้อนคักพี่น้อง กินน้ำก่อนจ้ะ ฮ้อนแฮงพี่น้อง ฮ้อนแฮง นี่จ้า เห็ดยูคาขาว ผู้ใดเคยกินแน่ ผู้ใดเคยกินแน่จ้า ออกหลายคัก ออกเป็นหมู่เลย ทั้งฮ้อนทั้งเอา เห็ดขมก็บ่เห็นพอดอก มาบ่เห็นก็เห็นอยู่น้อยๆ นี่เด้ น้อยๆ ดอกน้อยๆ แกงใส่หยังก็แซ่บ เอา หักซ้ำ ดอกเดียว เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาเก็บเห็ดขมยูคา เห็ดอิหยังก็เห็ดขมจ้า เห็ดยูคาคือกัน แต่ว่าเป็นเห็ดขม อันนี้ก็เป็นเห็ดยูคาคือกัน แต่เป็นเห็ดยูคาขาวนะจ้า แกงแล้วก็จะหวานจ่วยๆ อีกอันนึงแกงก็จะขมนะจ้า นี่ อันนี้แกงแล้วจะขม แซ่บทั้งสองอย่างจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าพามาเก็บเห็ดขมนะจ้า ให้ฝนตกก่อน โอ้ย ฮ้อนแฮง แดดฝนแล้วนี่ ทั้งฝนทั้งเห็ดออก สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า